ว้าว เค้ก แล้วถาดอะไรฟะเนี่ย สุดยอด ให้ตายสิ นี่มันไข่หรรษาสุดเซอร์ไพรส์หัวใจวาย หม่ำได้มา ง่อม อุ๊ยตายวายกรีดกับมี่น้องหลาม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหม่ำต้องเอาไปตกแต่งบนเค้กให้ปังก่อน เลิศเวอร์ นี่มันผลงานจิตรกรรมชิ้นเอกเลย ฮะพริกแดงแรงเวอร์มันเข้ากับเค้กตรงไหนฟะเนี่ยแต่ฉันมีแผนแล้วล่ะ ละลายแคนดี้ให้เหนียวเลย จากนั้นก็เอาเจ้าพริกไปจุ่มเลยดูไม่ออกแน่นอนเจ้าเนี่ยนะ <laughs> ตัวร้ายทำลายโลกวางแม่บนเค้กจุกๆรับรองแซ่บอะ แค่เห็นก็ร้องซีดแล้วอะ จูเล่ หม่ำฝั่งนี้ดูสิ เด็ดดวงสุดๆเลยเชื่อใจพี่ได้เลยนะจ๊ะ ดูไม่น่าไว้วางใจอะงำ ร้อน ไม่ เพชร ขอน้ำหน่อยจัดไป เรียบร้อยเอาน้ำมาด่วนเดี๋ยวนี้ ให้ตายสิ เผ็ดเซด เอ้ยขำเป็นบ้า แต่เอ๋ยัยตกใจอะ เฮ้ยเราตอนกลางวันหรือเปล่าเนี่ย ตกใจอะเปิดแล้วนะ เชดี้และนี่ กัมมี่แบร์ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เฮ้ยหน้าตาดูน่ารักตะมุตะมิจงบาย so cute ใครหม่ำได้มากที่สุดชนะเริ่มนับคะแนนได้ เริ่มบรรเลงเพลงเขมือบ แบบนี้ เรียบร้อยเริ่มนับได้เลย แซ่บเด้อค่ะเด้อน้อยแน่อ๋อคิดอะไรดีๆออกแล้วทุกคนอุปกรณ์พร้อม ใส่ก็ไม่ลงไปให้เหลือ จากนั้นก็ถึงเวลาละลายเบิร์นไปเลยสิจ้าร้อนแรงสดๆห้ามเลียนแบบเชียวนะเข้าใจมา โห ไฟลุกท่วมจอรถดับเพลิงเตรียมรอเลย ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกหม่ำต่อไม่รอแล้วนะ ให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร หมด จัดไป50คะแนนเต็มมานะ คะแนนเท่ากันเด้เลยของฉันของฉันเอามา เละเทะแบบไม่เหลือชิ้นดี เหรอเดี๋ยวก่อน นี่มันสายไหมแสนหวานยำ อร่อยฟาดให้เกลี้ยงไปเลย ไงสาวๆพร้อมยังอะกล่องเหรออยากรู้จังว่าข้างในมีอะไร งั้นก็เปิดกันเลยละกัน พิซซ่ายักษ์หน้าชีสเน้นๆแหลมเลยตาฉัน อ่าฮะ กล่องใหญ่ทำไมได้แค่เนี้ย ใครมาเล่นตลกกับฉันเนี่ย ไม่เห็นใจกันบ้างเลยอะกินคำเดียวก็หมดแล้ว มากินพิซซ่าแสนอร่อยดีกว่า หม่ำเลย ชิ้นใหญ่สะใจจริงๆ แซ่บแซ่บแซ่บ เอางี้ดีกว่า ไดโนเสาร์ ทำเป็นรูปแบบนี้ก็น่าจะกินง่ายขึ้นนะเนอะ ดูสิไดโนเสาร์สุดเด็ดเหลืออีกนิดนึงน่ากินมาก ว้าวสุดเด็ดเข็ดทุกรายใครกินรับรองได้ติดใจชัวร์พิซซ่าเสียบไม้ เอาให้ไส้แตกไปเลยอ่าฮะ หายไปไหนหมดแล้ว เธอแอบขโมยพิซซ่าฉันไปทำเคบับเหรอโทษที ขอกินก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ย เปิดเลย <gasps> ไหนดูซิว่ามีอะไรอ่ะทำไมฉันได้แค่อมยิ้มอันเดียวเองอ่ะดีนะที่ฉันโชคดีได้หลายอันน่ะอร่อยอร่อยโถ่ยกินไม่แบ่งกันเลยนะ จริงด้วย อย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ตัวช่วยแล้ว และเอาฝามาครอบไว้แบบนี้ว้าวแค่นี้ก็ไปขโมยขนมได้แล้วบอกเลยนะว่าไม่ฉลาดอย่างฉันทำไม่ได้หรอกนะ ฉันเป็นบ้า ปังมากแม่สุดยอดอะ โทษทีนะจ๊ะเพื่อน ดวงสวยก็เงี้ย เอานี่ไปแทน <laughs> เฮ้ยเจอแน่เย้ เดี๋ยวปล่อยนินจาจัดการให้เอง อย่าคิดนะว่าจะรอดน้ำมือของฉันไปได้ เอาล่ะ ได้เวลาโชว์ความแซ่บ บอกเลยว่าดูเดือดเผ็ดมันสุดๆทีนี้ก็ถึงเวลาขั้นตอนสำคัญมัมเลยเพื่อนรักเยี่ยมแซ่บอิหลีไหมล่ะจ๊ะ อะไรเนี่ยเผ็ดเว้ยโอ้มาแล้วก็เกย สายใหม่ของโปรด ฉลาดจริงๆเลยเรา โถ่ยกัมมี่ฉันละลายหมดแล้วจำไว้เลยนะนินจา ทำไมวันนี้มันร้อนแบบเนี้ย เฮ้ยนั่นนะสิว้าวโชคชะตาฟ้าเข้าข้างเราแล้วกำลังอยากกินอยู่พอดีเลยนั่นสิอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้โอ้ งั้นมากินกันเลยดีมากเคลลี่ เอาดิ กินแล้วนะ เฮ้อฉันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ เอาอีก ฉันด้วย สดชื่น ต้องเอาอีก นะพวกเธอยังไม่อิ่มอีกเหรอนี่พวกเธอจะเขมือบเยอะกันไปแล้วนะเหรอแมรี่ดื่มกันช้าๆหน่อย นี่พวกเธอซดน้ำตาลกันเป็นโลแล้วนะเฮ้ยก็คนมันร้อนอะ ของฉันหมดอีกแล้วยังร้อนอยู่เลยอะ รู้แล้วฉันกินได้คนนะ No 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 แม่สาวคนสวยเธอรู้ใช่ไหมว่าเธอกินได้แต่กระป๋องสีแดงอะเอาเข้ามาเลยเพื่อน ว้าวพ่อหนุ่มโคล่าเอาโค้มาให้เธอเลยเหรอเนี่ย นี่มันเกินไปแล้วนะแต่เจ๋ง รู้สึกดีจังเลยเย็น อะไรเนี่ยแบบนี้ก็ได้เหรอ ฮะสารเคมีลูกอมเหรออ๋อใช่ เจ๋งสุดๆเลย จะเปิดอันไหนดี <laughs> โอเคโอเคเค้ก มาเปิดถังเคมีกันเลยดีกว่าลูกอมเปรี้ยวจี๊ดที่สุดในตลาดลอลี่ทำนี้กัน เกเตอร์ป๊อปเหรอและที่ต้องเพิ่มก็คือสเปรย์เปรี้ยว สาวๆจัดเต็มเลยอ่ะมีไม่กี่คนที่สามารถทนลูกอมเปรี้ยวจี๊ดพวกนี้ได้อ่ะCandy shake เป็นของฉันนะอะไรอ่ะ เคสปลอมหัวหอมให้เป็นลูกอมเหรอ โอ้ไม่ เล่นเงี้ยจบไม่สวยแน่ <laughs> ไม่มีทางเลยนี่ลอลี่ งอม เจ้าแผนการนักใช่ไหม เดี๋ยวรอก่อนเถอะ สูดกลิ่นหัวหอมไปให้ได้เลยเสียใจหรือยังเลยยายตัวดีฮะเค้กเหรอเวลานี้เนี่ยนะ โถ่ยนี่พวกเธอกำลังวางแผนอะไรอ่ะอุ้ยน่ากลัวชะมัดเลยเดี๋ยวนั่นไม่ใช่เค้กนะนั่นเป็นแค่ก้อนอิฐหลากสีรสอร่อยสร้างกำแพงขึ้นเพื่อปกป้องกลิ่นเหม็นๆจากยายลอลี่ฮะสุดยอดเลยเย้ ฝันดีนะโอ้ไม่กลิ่นหอมหัวใหญ่ ไหนเปิดของเธอเลยสเตซี่ <gasps> ใหญ่ไปไหนเนี่ยน่ากินมากเลยสเตฉันเลยอิจฉาพวกเธอจริงๆ อร่อยโอ้ yes ตาจะแล้วล่ะเอาล่ะ <gasps> แม่เจ้าเว้ยทำไมเค้กถึงได้สวยขนาดนี้ เอาล่ะสาวๆรู้ใช่ไหมว่านี่เอาไว้สำหรับทำอะไรอ่ะสุดยอดเริ่มเลยละกันนะโอ้ yes ฉันจะเริ่มตกแต่งเค้กแล้วนะ บีบเข้าไปแบบนั้นแหละน่ากินจุง สีเหลืองแบบนี้เข้ากับสีฟ้าสุดๆเลยเสร็จแล้วสเตซี่เธอได้ซอสเผ็ดแน่เลยอ่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวนะแกล้งดีกว่าฮะทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยสเตซี่ของเผ็ดมาผสมกับของหวานได้ยังไงอะ หยุดนะ เค้กของฉันพังหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย จื๋ยไม่น่ากินแล้วอะ โทษทีฉันลืมตัว ฉันไม่ยอมเธอหรอกนะยายสเตซี่ระวัง เฮ้ยนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย เป็นยังไงล่ะ ฉันแต่งหน้ามาเกือบ3 ชั่วโมงอย่าคิดว่าฉันจะยอมนะเฮ้ยระวังเข้าตาโอ้โหสีเขียวแบบนี้ฉันว่ารสวาซาบิแงอยากจะสู้กันจริงๆใช่ไหมฮะปาสีก็ได้เริ่มขึ้นนะบัดนี้สาวๆพวกเธอดูตลกจังเลยดูสีที่ติดอยู่บนหน้าดิ หน้าเธอตลกจังเลยนะสเตซี่ สนุกดีอะได้เวลาทำความสะอาดแล้วสิ ขอบคุณที่มารับชมวิดีโอของเราหวังว่าคุณจะชอบตอนนี้กันนะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไป โอ้เรามีคำถามอาหารสีอะไรที่คุณคิดว่าแปลกที่สุดอย่าลืมตอบด้วยนะแล้วเจอกันบ๊ายบาย